แล้วค่ะทุกคน <laughs> เพราะฉันไม่มีที่ไป เหมือนเธอนั้นไป เพราะไม่เคยรักใคร นอกจากเธอ ค้นหาคำตอบปลาร้าสับแม่มีนะจ๊ะ ใครจะสั่งก็สั่งเด้อ แต่อันนี้แม่ทำแช่ตู้เย็นไว้ไม่ใช่ของใหม่นะ เออ ว่าบอกไปก่อนนะ แล้วก็เอาไปแล้ว ไม่ได้กิน กินกับอืม ผักก้านจอง อืมกับตอ แมงคาดิ้ง มันกับข้าวเหนียว <laughs> เขาบอกว่า แม่ กินข้าวเลย ไม่ต้องไปว่าใคร <laughs> เออมันกับข้าวท่าอยู่เหรอ มันได้หมดแหละว่าแต่ ถ้ามีคนมาดูแม่หญิงแม่หญิงก็ทำ ปกติทำแล้วไม่ค่อยมีคนดูอะลูก แต่จังใดก็รอบนี้ขอลองเด้อ อืมอร่อย สดิ้งแมงสดิ้ง สดิ้งมันมีขาวแล้วก็ดำ นี่คือน้ำพริกแม่หญิง อย่าจิ้มเยอะนะคะมันเผ็ด ทำคลิปทำคลิป ช่องพิจิตรขึ้น ลูกฟ้าใสก็โดน <laughs> แต่ความจริงอะ ถ้าไม่มีหลักฐาน มันกล่าวหากันไม่ได้นะ กินข้าวกับจิ้งหรีด สตอ อันนี้เป็นข้าวตอดาน เม็ดใหญ่ เดี๋ยวนี้ภาคอีสานก็มีแล้ว ตอดอง เขาก็ปลูก เออ เขาปลูกข้าวตอด้วย แต่ก่อนใครจะกินสตอ ต้องสั่งจากภาคใต้ แต่ว่า ก่อนคนอีสานเขามาเป็นลูกจ้างที่ภาคใต้ แล้วเขาก็ เอาสตอเอาทุเรียนไปทดลองปลูกอ่ะ ปรากฏว่ามันโอเค อืม ก็ บางคนเอาทุเรียนไปปลูกในทุ่งนา อืม ไม่จะบอกให้นะ ถ้าเรากินสตอ ไม่อยากให้มันมีกลิ่น ให้กินมะเขือตามไป แล้วก็นมสด ช่วยได้เยอะ และหรือถ้าเราไม่มีมะเขือ ให้เคี้ยวใบฝรั่งค่ะ อืม ใบฝรั่งนะ ใบมะสีดานะ มันจะกบ กินทุเรียนเอ้ยสตอได้ แซ่บๆ ปลาร้าแม่หญิงอร่อยมาก ทำเองนะจ๊ะ สมุนไพรแบบสุก มีข่า มีตะไคร้ ใบมะกรูด อร่อย แรกจะเอาผัดหมู ผัดให้แห้งเลย แต่น้ำพริกหมูสับ แต่หมูสับเรายังอยู่ไหม
ซื้อมาใหม่แล้ว
ว่าจะจะอยู่จะอยู่หันเนี่ยบ่เฮ็ดไง
ซื้อมาใหม่แล้ว
อร่อยมาก ขอบคุณบอกขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ บางคนบอกแม่หญิงกินอะไรจิ้งหรีดดำลูก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย